สวัสดีครับพบกับผม AnimeXP คลิปนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะ Prison School EP ที่ 5 นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญรับฟังกันได้เลยครับ เมื่อเมโกะพังห้องน้ำเข้ามา เธอก็เห็นคิโยชินั่งร้องไห้อยู่ ชินโกะก็เข้าใจว่าเป็นเพราะริดสีดวง แล้วเมโกะที่เห็นว่าคิโยชิยังอยู่ก็เดินออกไป จากนั้นกากุโตะก็เข้ามาหาคิโยชิ แล้วบอกว่าเขาดีใจมากที่คิโยชิกลับมาทันเวลา คิโยชิก็ได้แต่นั่งร้องไห้ แล้วพูดซ้ำๆคำเดียวว่าไม่ไหวทำให้กากุโตะรีบถามหาฟิกเกอร์กวนอูทันที คิโยชิจึงบอกว่าเขาซื้อมาให้กากุโตะแล้ว มันทำให้กากุโตะดีใจมาก จากนั้นกากุโตะก็เอาฟิกเกอร์ซ่อนไว้ในนี้ก่อน แล้วรีบออกไปเพื่อจะไม่ให้คนสงสัย เมื่อออกมาจากห้องน้ำแล้วกากุโตะก็บอกคิโยชิว่าน้ำตาที่คิโยชิร้องไห้นั้นเหมือนจริงมาก แต่ขณะนั้นเองมาริก็เข้ามาและบอกว่าคนที่มาริหยุดไว้หน้าโรงเรียนเป็นคิโยชินั่นเอง แต่คิโยชิก็ปฏิเสธไป และบอกว่าเขาอยู่ในห้องน้ำตลอดเวลา จากนั้นมาริก็ให้ดูรูปที่จิโยะส่งมาให้ โดยที่จิโยะเขียนข้อความว่าขอบคุณพ่อและพี่ที่อนุญาตให้คิโยชิออกมา ซึ่งดูเหมือนว่าผอ.ก็ได้รับรูปเช่นกัน แล้วมาริก็บอกว่ากล้ามากที่มาหลอกน้องสาวของเธอทำให้คิโยชิและกากุโตะตกใจมาก จากนั้นมาริก็ให้เมโกะตรวจดูกระเป๋าของคิโยชิก็เจอกับเส้นผมของกากุโตะ มาริก็บอกว่าไม่รู้ว่าคิโยชิไปหาชุดมาจากไหน แต่มั่นใจว่าคิโยชิแหกคุกออกไปแน่นอน แล้วพวกของชินโกะก็โกรธที่จะถูกเพิ่มโทษอีก1 เดือน จากนั้นมาริและเมโกะก็เดินกลับไป พร้อมทั้งบอกว่ารอรับโทษได้เลย และชินโกะที่โมโหก็เข้ามาต่อยคิโยชิ พร้อมทั้งบอกคิโยชิว่าที่พวกเขาต้องรับโทษอีก1 เดือน เป็นเพราะความเห็นแก่ตัวของคิโยชิคนเดียว คิโยชิก็ไม่เถียง ซึ่งดูเหมือนว่ากากุโตะนั้นจะเข้าใจ เมื่อคิโยชิถูกนำตัวมาที่ห้องสอบสวน เขาก็สารภาพทั้งหมด พร้อมทั้งบอกว่าเขาลงมือทำเพียงคนเดียว ส่วนเสื้อของจิโยนั้นเป็นความบังเอิญ ซึ่งเขาไม่รู้มาก่อน จากนั้นมาริก็ไปหาจิโยที่ห้อง แต่ดูเหมือนว่าจิโยจะยังไม่อยากพบใคร เมื่อมาถึงการตัดสินโทษ มาริก็บอกว่าคิโยชินั้นรับผิดคนเดียว ทำให้กากุโตะนั้นตกใจมาก แล้วมาริบอกต่อว่าทุกคนยกเว้นคิโยชิคนเดียวจะถูกเพิ่มโทษอีก1 เดือน ส่วนคิโยชิที่มีความผิดร้ายแรง โทษของเขาคือการโดนไล่ออก เมื่อมาถึงห้องพักกากุโตะก็บอกว่าสภานักเรียนใต้ดินทำเกินไปที่ไล่คิโยชิออก แต่ชินโกะก็บอกว่าเขาไม่สนใจ เพราะขนาดที่รู้จักกันมานานตั้งแต่สมัยมัธยมต้น แต่คิโยชิกลับไม่บอกแผนแหกคุกให้เขาฟังเลย นั่นก็เพราะว่าคิโยชิไม่เชื่อใจ และไม่เห็นเขาเป็นเพื่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วชินโกะก็บอกว่ากากุโตะพูดปกป้องคิโยชิตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว กากุโตะต้องการช่วยคิโยชิใช่ไหม แต่กากุโตะก็กลั้นใจปฏิเสธไปว่าไม่ใช่แบบนั้น ตัดมาที่เมโกะ เธอก็ได้ถามมาริว่ามาริจะไล่คิโยชิออกได้ไง ในเมื่อไม่มีอำนาจขนาดนั้น มาริก็ตอบว่าไม่มีปัญหา เพราะเขาจะให้คิโยชิกรอกใบลาออกเอง และสั่งให้เมโกะไปพาคิโยชิมาที่นี่ ตัดมาที่จิโยะที่กำลังนั่งกินข้าวกับเพื่อน เธอบอกกับเพื่อนเธอว่าเธอตกใจที่คิโยชิมีชุดของเธอ และพูดออกไปว่าขยะแขยง และหนีออกมาโดยไม่ทันได้ถามอะไร ซึ่งคิโยชิอาจมีเหตุผลก็ได้และจังหวะนั้นจิโยะก็ได้ยินโต๊ะข้างๆพูดกันว่าเมื่อวานมีผู้ชายแหกคุกออกไปจากโรงเรียนโดยแต่งกายเป็นหญิงออกไปทางหน้าโรงเรียนและวันนี้ผู้ชายคนนั้นกำลังจะถูกไล่ออกทำให้จิโยะตกใจมากตัดกลับมาที่คิโยชิเมื่อมาถึงห้องของมาริมาริก็ให้คิโยชิเซ็นใบลาออกซึ่งคิโยชิก็งงซึ่งมันน่าจะเป็นการโดนไล่ออกมาริบอกต่ออีกว่าเรื่องที่คิโยชิขโมยชุดของนักเรียนหญิงนั้นแพร่กระจายไปทั่วโรงเรียนแล้วถ้าหากคิโยชิยังเรียนอยู่ที่นี่ต้องถูกปฏิบัติแบบพวกโรคจิตแน่นอนแต่ถ้าหากเขาเซ็นลาออกและไปหาที่เรียนใหม่ก็จะไม่มีใครรู้ประวัติของคิโยชิคิโยชิที่เสียใจเพราะอยู่ที่นี่ไปก็ไม่มีความหมายอะไรแล้วกำลังจะเซ็นชื่อจังหวะนั้นจิโยก็เปิดประตูเข้ามาพร้อมถามถึงเรื่องคิโยชิที่จะถูกไล่ออกทำให้จิโยมาเจอกับคิโยชิพอดีจากนั้นจิโยก็ถามมาริว่าแค่ออกนอกพื้นที่โรงเรียนทำไมต้องถูกไล่ออกด้วยและเป็นเพราะเธอทำให้คิโยชิต้องออกไปนอกโรงเรียนแต่มาริก็บอกว่าคิโยชิเป็นคนขโมยชุดของจิโยผู้ชายแบบนี้จิโยยังจะปกป้องอีกหรือและจิโยก็ได้ถามคิโยชิว่ามันมีเหตุผลอยู่ใช่ไหมที่ขโมยชุดและเธอก็ได้ขอโทษคิโยชิที่หนีออกมาโดยไม่ถามอะไรคิโยชิจึงได้ตอบไปว่ามันเป็นความบังเอิญเพราะเขาไม่รู้ว่าเป็นชุดของจิโยเมโกะเห็นคิโยชิพูดก็ลงโทษจิโยจึงเข้ามาปกป้องคิโยชิไว้และบอกว่าที่คิโยชิต้องแหกคุกออกไปเพราะต้องการรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับเธอแสดงว่าเธอก็มีส่วนผิดด้วยมาริก็บอกว่าไม่ใช่และสั่งให้หยุดกอดคิโยชิได้แล้วจากนั้นจิโยก็บอกว่าถ้าจะให้คิโยชิเซ็นใบลาออกเธอก็จะเซ็นด้วยเช่นกันและจิโยก็ได้เซ็นใบลาออกจริงๆมาริก็ได้ดุจิโยจิโยก็ได้บอกต่ออีกว่ามาริเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรือว่าไม่มีคนที่ชอบอีกาที่ไหนจะเป็นคนไม่ดีคิโยชินั้นเป็นคนดีเพราะเขาช่วยลูกอีกาที่ตกจากรังกลับไปคืนแม่อีกาบนต้นไม้เมื่อมาริได้ยินถึงกับชะงักจากนั้นมาริก็ไปหยิบใบลาออกแผ่นใหม่มาให้คิโยชิเซ็นแต่ดูเหมือนครั้งนี้คิโยชิจะปฏิเสธและบอกว่าไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนเขาจะอยู่ในโรงเรียนนี้ต่อไปและจะฟื้นฟูตัวเองกลายเป็นคนใหม่อย่างแน่นอนและจิโยก็บอกว่าคิโยชินั้นสำนึกผิดแล้วเมื่อทำไม่สำเร็จมาริจึงให้คิโยชิกลับไปที่ห้องก่อนไปจิโยก็บอกว่าถ้ามาริให้คิโยชิลาออกเธอก็จะส่งใบลาออกของเธอด้วยตัดมาที่คิโยชิเขาคิดในใจว่าวันนี้เขาได้เคลียร์ทุกอย่างกับจิโยแล้วและได้เอาหน้าแนบหน้าอกของจิโยที่ทั้งนุ่มและหอมและเขาก็เพ้อถึงหน้าอกของจิโยตลอดเวลาและตัวเขาในตอนนี้ไม่มีเหตุผลที่จะออกจากโรงเรียนนี้แล้วเมื่อคิโยชิกลับมาถึงห้องเขาก็ได้ขอโทษทุกคนพร้อมทั้งบอกว่าเขารอดจากการถูกไล่ออกแล้วแต่พอคิโยชิจะกินข้าวเขาก็พบว่าข้าวของเขานั้นไม่มีชินโกะก็บอกว่าทุกคนนำมาแบ่งกันแล้วเพราะคิดว่าคิโยชิถูกไล่ออกแต่คิโยชิก็บอกว่าไม่เป็นไรจากนั้นกาคุโตะก็เอาของทอดของเขาให้คิโยชิกินแต่ชินโกะก็เข้ามาแย่งไปและบอกว่าเขาชอบของทอดมากตัดมาที่มาริและเมโกะเมโกะได้ถามมาริว่าจะไม่ไล่คิโยชิออกจริงหรือมาริจึงบอกว่าไม่มีทางและไม่ใช่แค่คิโยชิคนเดียวแต่จะเป็นนักเรียนผู้ชายทุกคนตัดมาที่คิโยชิในระหว่างที่กำลังเรียนหนังสืออยู่เขาก็ถูกแกล้งจากกลุ่มของชินโกะเมื่อมาถึงการทำงานเมโกะก็ได้มอบหน้าที่ให้แก่ทุกคนโดยให้แยกเป็น2กลุ่มชินโกะก็ชวนโจกับอังเดไปจัดการที่โกดังส่วนคิโยชินั้นชวนกากุโตะไปทำความสะอาดห้องน้ำแต่จังหวะนั้นชินโกะก็ชวนกากุโตะไปด้วยคิโยชิจึงบอกว่าเขาทำความสะอาดห้องน้ำคนเดียวไม่ไหว ซึ่งชินโกะก็ยังชวนกากุโตะอยู่ ซึ่งเหมือนจะเป็นเกมบังคับด้วยนะครับ เมื่อคิโยชิมาทำความสะอาดห้องน้ำเขาก็รู้ตัวแล้วว่าตอนนี้เขาถูกคว่ำบาตรจากเพื่อนๆแล้ว ถ้าเป็นก่อนหน้านี้เขาต้องทนกับสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้แน่ๆ แต่สำหรับเขาตอนนี้เพื่อหน้าอกของจิโยะเขายอมทนทุกอย่างได้ ตัดมาที่มาลิเธอให้เมโกะตรวจสอบนักโทษทุกคน เพื่อหาจุดอ่อนที่จะเป็นช่องทางในการไล่ออก ซึ่ง code name ของปฏิบัติการนี้คือ DTO ตัดกลับมาที่คิโยชิที่นั่งซึมอยู่หน้าห้องน้ำได้มีคนเข้ามาถามว่ามานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ เมื่อคิโยชิหันไปดูเขาก็ตกใจมาก ซึ่งคนที่ถามเขานั่นก็คือฮานะ ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เธอจะกลับมาแล้ว พร้อมทั้งบอกว่าเธอได้ยินข่าวที่คิโยชิแหกคุกแล้ว คิโยชิที่ตกใจจึงขอตัวไปทำความสะอาด แต่ฮานะก็ตามคิโยชิเข้ามา และบอกคิโยชิว่าคิโยชิทำเหมือนเธอเป็นคนสกปรก แต่คิโยชิก็บอกว่าไม่ใช่ และฮานะก็บอกว่าเธอไม่มีทางลืมเรื่องที่คิโยชิทำกับเธอไว้อย่างแน่นอน และวันนี้เธอรีบอยู่ไว้ค่อยมาเอาคืนวันหน้าก็แล้วกัน คิโยชิที่ได้ยินคำขู่ก็กังวลมาก ตัดกลับมาที่ห้องประชุม ดูเหมือนว่าตอนนี้สภานักเรียนใต้ดินทุกคนได้มารวมตัวกันแล้ว นั่นเป็นเวลาที่จะเริ่มแผนการ DTO ของมาลิ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 5 นี้ ก่อนจบคลิปขอความเมตตาจากผู้ชมทุกท่าน กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ